น้ำหนักลดลงอัตโนมัติจาก 72 เหลือ 66 โดยที่ยังทานอาหารเหมือนเดิม ทานฮับบะตุสเซาดะห์พรีเมียมไปแล้ว 3 กระปุกแล้วค่ะ ตอนนี้แนะนำให้ญาติๆทานด้วยเพื่อปรับสมดุลของร่างกาย นี่คือรีวิวเด็ดๆเลยนะคะที่ทักเข้ามานะคะ ใต้คอมเมนต์ของโพสต์ใน Facebook ของเรานะคะ นุมาเองก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่ลดน้ำหนักจากน้ำหนักตัว 80 กิโลจนตอนนี้เหลือเพียง 60 กิโล เอ๊ะฮับบะตุสเซาดะห์มันทำได้ขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะคะนุมาบอกว่าฮับบะตุสเซาดะห์คือตัวช่วยทางอ้อมเท่านั้น ตัวฮับบะตุสเซาดะห์เนี่ยทำให้เราไม่หิวจุกจิก ยิ่งคุณทานก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะช่วยลดน้ำหนักได้ แต่อย่าคาดหวังนะ ถ้าหากว่าคุณยังรับประทานของหวานเหมือนเดิม ยังรับประทานเครื่องดื่มที่อาบไปด้วยน้ำตาล หรือชอบทานของหวานหนักๆนะคะ ลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งที่จะทำให้คุณมีน้ำหนักที่สมส่วนได้ หรือมีร่างกายที่สมส่วนได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันเกิดจากพฤติกรรมการกินของคุณทั้งนั้นเลย รวมถึงการปรุงอาหารทานเอง และหลีกเลี่ยงการเติมน้ำตาลลงไปในอาหารของคุณค่ะ เท่านี้อินชาอัลลอฮ์นะคะ ก็จะทำให้คุณลดน้ำหนักได้ แล้วก็มีสุขภาพดีแบบยั่งยืนอีกด้วยค่ะ